นั่งยังไง
แล้วแอร์มันลงมากนะเธอตรงนี้
เออ
ตรงนี้แอร์ฉ่ำมากสวัสดี
เออ
แอร์
แล้วพักเธอ
ค่ะ
เย็นฉ่ำมาก
จะแข็งนะ สวยรส
ใช่ค่ะใช้สวา
อ่ะไปเลย โอเคเราเริ่มเลยนะ
โอเคครับ
อ่ะโอเคค่ะ เอาวันนี้ค่ะ จะได้ชมกันแล้วสำหรับ
รักออกแบบ
รับรักออกแบบไม่ได้รับรักออกแบบไม่ใช่ไม่ได้
ใช่ค่ะ
เป็น
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเพราะพวกเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเป็นการแบบดูพร้อมกันเป็นแบบ
ของทุกคนเลย
จริง
อืมความน่าตื่นเต้นความน่าสนใจเพราะหลายคนเห็น teaser แล้วบอกว่าคือกลิ่นเคมีมันแรงตั้งแต่ตอน teaser ออกมาแล้ว
เออ
โอ้ยเรื่องนี้หนูว่า
อะไรอย่างเงี้ย
comedy น่าจะอย่างที่ทุกคนเห็นใน teaser คือมันค่อนข้างจะ
เออ
comedy มากๆเลยเจอครั้งแรกก็ถีบตกเตียงเลย
เออ
ขาคู่ตกเตียงเลยเก่งเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคู่เก่งนะ
เออ
แล้วก็ปิวแรงเหมือนกันนะ
เออสำหรับ Love Design เส้นเรื่องมันเป็นยังไงคะ
เส้นเรื่องก็เกี่ยวกับความรักค่ะครั้งเก่าเมื่อตอนแบบสมัยเราเด็กๆค่ะกับแยมค่ะมาธิลานะคะวันนี้แยมไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็เรามาเจอสถาปนิกคนเก่งค่ะเราก็รู้สึกว่าอยู่กับเขาเราเป็น comfort zone อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของการแบบ pitching การpresent งานชนะแบบเหมือนให้แข่งกับของแยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยบริษัทของแยมก็จะมีเรื่องการสถาปนิกเกิดขึ้นมีเรื่องการงานแล้วก็มีเรื่องความตลกน่ารักแล้วก็ความรักน่ารักค่ะ
มีครบทุกรสแน่นอน
มีครบทุกรสค่ะ
เออแต่ดูจากตัวอย่างเหมือนเราก็เขาเรียกอะไรแรกๆมันจะแบบ กัดกัดกันอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ค่อยถูกขี้หน้าก็จะแบบเออไม่ชอบเจ๊คนนี้เลย
เออ เออเพราะเรียกเขา
อ่า
แต่มา
อีเจเลย
แต่ตกหลุมรักตอนไหนรอดูค่ะ
เอ
เออ
มีเรื่องมีราว
อเออ
อะไรเรื่องเรารับบทเป็นไงเจนเย่
ในเรื่องหนูว่าแฟนคลับน่าจะไม่ค่อยเห็นหนูในบุคลิกนี้มาก่อนจะค่อนข้าง เซอร์เซอร์แล้วก็ติดติด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบแต่งตัวก็จะงงๆว่าเอ๊ะอะไรอะไรของเด็กคนนี้แฟชั่นกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแฟชั่นไหนอะไร
เออ
ก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันแล้วก็
เออ
อ่า
character ก็จะงงๆเหมือนกันว่าแบบสรุปจะเป็นคนอย่างนี้หรือว่าเป็นไงก็ตัวเองเล่นไปก็ยังงงอยู่ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นรินใช่ไหมคะอ่า
รินค่ะ
ออกแบบอะค่ะ
เป็นออกแบบค่ะก็เป็นสถาปนิกเป็น
อ่า
CEO ประจำบริษัทจินตาคีเทคค่ะมีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความ cool ในตัวเองแต่ว่าในใจเขาก็มีความอ่อนไหวค่ะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ความเป็นซีอีโอไม่น่ายากสำหรับเก้าเนอะ
โอ๊ยจริงเขาเล่นแต่
เออ
ยาก <laughs> ยากเพราะว่าตัวจริงแบบว่าไม่ได้
CEO สาว
keep cool ขนาดนั้นในเรื่องนี้ต้องแบบ
อ่า
keep cool นิดนึงนิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในบทมันต้องเป็นสถาปนิก
ใช่ค่ะ
เราต้องเวิร์กช็อปการเป็นอาชีพนี้กันนานไหมสองคน
ให้มันดูแบบว่าเออ
ชอบ อุ้ย
สักพักอยู่นะ
สักพักเลยค่ะไปนั่งดูที่บริษัทสถาปนิกโดยตรงเลยค่ะเราก็ไปนั่งกันทั้งวันไปดูพี่เขาประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูแบบไปนั่งอยู่ใกล้ชิดคือขอบคุณมากๆที่แบบให้เราเป็น
เออ อ่า
ใช่น่ารักมาก
ส่วนหนึ่งในการแบบ
อ่า
เวิร์กช็อปครั้งนี้ค่ะ
คือเราดูเพื่อจะเอาอะไรมาใช้ในการแสดงของเรายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบเหมือนวิธีการวิเคราะห์ การแก้ปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำแบบ scenario ในการ present งานลูกค้า แล้วก็มีเรื่องคำศัพท์ของสถาปนิกหลายๆอย่างที่แบบเป็นคำศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็ต้องกลืนกินมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เวลา improvise มันจะได้แบบดู smooth อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแสดงว่าตอนนี้ก็คือรู้เรื่องเลยถ้าเกิดว่า
ตอนนี้หนูสร้างบ้านเองได้แล้ว
อ่า <laughs>
ว้ายเจเจมาขนาดนั้นเลยเหรอลูก อ่า
เก่งแล้วเลย
อ่า
เป็นสถาปนิกตัวจริงเลย
เอออ่ะ
หนูจะสเก็ตภาพอีกละ
มันมีเรื่องของ อ่า
กับ Love Line กับ Love Line ดีกว่าที่หลายคนก็แบบต้องรอดูแล้ว
เออ เออต้องมาดู Love
คนสวย
เออ
Line
ขามาอยู่ด้วยกันสองคนมันจะยังไงค
งนเออ
มันจะยังไงมันก็จะฮอป
ะ เอ้ย
จะฮอป
เออขนาดไหนขนาด
ค่ะก็
อืม
ไหนยังไงบ้างต้อง spoil แหละ
อืม
โหข้างในไหนดี
ยังไง
อุ๊ยก็ต้องรอดู feedback จากคนดูแล้วกันค่ะแบบ gen 9ก็ gen 9 gen gen 9ค่ะ
ใช่
เออจริงๆมีเขินไหมที่หนู
เนี่ย
ตอนเล่น
มีเขินเขินบ้างไหมคะตอนเล่น
เอาจริงแรกๆหนูเขินมากแบบซีนแรกๆที่เล่น
เฮอ
love scene ด้วยกันหนูแบบ
อ่า
เก่งอะหายใจไม่ออกอะกั้น
เออ ทำไมอ่ะทำไมมัน
หายใจเออ
พี่เขาสวยมากเหรอหรือยังไง
เออ
ก็สวยมากด้วยแล้วก็แบบ
เออ
หนูปกติจะไม่ค่อยเล่น love scene แล้วก็มาเล่นกับพี่เก้าแล้วแบบเราก็ชอบเขาแบบหมายถึงว่าเป็น FC เขาอยู่แล้วแล้วก็อุ๊ย
เออ
แบบเกรงอะเออนิดนึงค่ะ
เออ แล้วเก้าเอง
หนูว่าเขินค่ะเพราะว่าเขาสวย แล้วเขาก็ตัวหอม
เออเขาก็ชมกันไปกันมาเนาะเอ
มาเออสองคนอ่ะ
<laughs> เขาน่ารักอะค่ะแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าพอมาอยู่กับผู้หญิงอะมันจะมีความ
อคนสวย
เกรงใจ
เออ
ว่าเอ้ยแบบเราทำจับตรงไหนได้บ้างทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใน
เออ
love scene อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็แบบเขาเป็นผู้หญิงอะก็
เต็มที่ได้เลย
เออ
กลัวเขาจะแบบ อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอได้แบบลองแล้วมันรู้สึกยังไง
เออ รู้สึกขำ
<laughs> เอาเหรอ
<laughs> แบบพอแบบ
จักรจี้ไหม
cut ปุ๊บแล้วมันก็แบบเฮ้ยจั๊กจี้รู้สึกแบบเอ้ยเออน่ารักจั๊กจี้อย่างเงี้ยค่ะ
จักรจี้เออ เออ
ความโรแมนติกมันเบอร์ไหนคะเรื่องนี้
โหความโรแมนติกเหรอ หนูให้10เลย
อืมเออ
โอ้โห
10หนู
ชอบในความมั่นใจ
มั่นใจทุกเรื่องให้10ไปก่อน
เออมันเกินแน่ใช่ไหม
มันเกินแน่ ว่ามันมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็เคมีใหม่ๆค่ะอย่างเช่นแบบหมาเด็กกับพี่คนสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหนูก็จะเป็นแบบหมากวนๆนะที่แบบหาเรื่องเขาตลอดเขาก็จะรำคาญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะน่ารัก
เออ เอออย่างเก้าเองเราก็ต้องปรับมาในโหมดของการเป็นซีรีส์ยูริเนาะซึ่งเก้าก็ไม่น่าจะเคยมาเลยมันยากไหมตอนแรกการทำความเข้าใจกับการแสดงในแบบเออเวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังไม่เคยเลย จริงๆไม่ได้ยากนะคะก็ว่ามันก็เหมือนความรักแบบปกติทั่วไปเลยอะค่ะแค่เราจะเกรงใจเขาเป็นพิเศษไงเพราะว่าแบบพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเราก็จะแบบเออเขาน่ารักอะ
เออ เออ
เออ ก็จะแบบเกรงใจค่ะเวลาแบบจะพูดอะไรคุยอะไรก็จะแบบไม่รู้ว่าเขาจะรำคาญเราไหม
ไม่ค่ะ
เอ้ยนะคะแล้วมันเริ่มส่งเสน่ห์กับซีรีส์แนวนี้หรือยังสำหรับตัวเก้าเอง
หนูชอบมากเลยค่ะหนูรู้สึกแบบสบายใจแล้วก็อยู่กับน้องมันก็แบบสวยอะค่ะน้องเขาแบบน่ารักแล้วก็อารมณ์ขันด้วยอะไรอย่างเงี้ยพออยู่ด้วยแล้วมันก็ทำให้เราแบบ กระชุ่มกระชวยหัวใจ
เออ
เราก็ชอบพูดไปเรื่อยให้พี่ก้าวฟัง
เออนี่คือได้ยินคำว่าสวยมากจริงๆอยู่ในกองนั่งชมกันอย่างนี้ทั้งวันไหม
มีเขาสวยกี่ครั้ง
อยากรู้คือนี่ได้ยินคำว่าสวยบ่อยมากเลยชมกันเออ
น้องเขา <laughs> ถ้าเราชมตลอดเวลาน้องเขาก็จะแบบอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชื่นชมในใจ
ในใจ
เออแล้วเจเย่รู้สึก
แอบคิดไว้ในใจ
ไงคนสวยที่คนอื่นยกให้เป็นตัวท็อปขนาดนี้มาชมว่าเราสวยอีกทีนึงอ่ะเออ
เออ
เจนเย่ชนะไงโครงการเจนเย่ชนะ
เอ้ ย
อ่า
บอกเลยหนู
เออโครงการเจนเย่ชนะเออ
ใช่ หนูชนะ
เออ
มันมีความ comedy อยู่ด้วยใช่ไหมในเรื่องนี้
โอ้โห comedy มากๆเลยค่ะน่าจะ comedy นำแล้วก็ลองมาคือดราม่า
อืม เออพอเป็น comedy ยังไงฮะเราสองคน
ได้ไหม
จังหวะมันได้ไหม
หนูรู้สึกว่าพอเป็น comedy แล้วมันสนุก เพราะว่าเราไม่ต้องไปเครียดกับมันแล้วก็เล่นไปเรื่อยค่ะ ตามใจตามใจว่าเหมือนอะไรเรียกว่าอะไรตามใจแบบความรู้สึกณตอนนั้นณ moment
ความรู้สึกของ character นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันต้อง improvise เยอะค่ะพอเป็น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
comedy
เวลาเรา improvise ไปเขาซื้อไหมครับพวกครับ
ซื้อหมดเลยค่ะพี่ฟิวชอบทุก scene
ชอบมากขำมาก
พี่ฟิว ขายอะไรไปได้หมดเลย
ใช่หนูก็งงตัดต่อไงอะพี่หนูเล่นไม่เหมือนกับจาก take เลยนะพี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดได้หนู รอดูเลยจะเป็นยังไง
เออจริงๆแอบลุ้นไหมคะเอาจริงๆว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเป็นทางการจะได้ชมกันแล้วพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวเราแอบลุ้นแค่
ตื่นเต้นเลย
ลุ้นไหมคะ
ไหน
ร้อนมากตื่นเต้นมาก
ลุ้นค่ะลุ้น feedback มากๆว่าแบบเอ้ยคนจะดูไหมแล้วคนจะพูดถึงเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เท่าที่ดูตอนนี้หลายคนก็แบบว่า มันกระแสมันก็มาแรงตั้งแต่ยังไม่ได้อะไรเลย
ใช่
ดีขอบคุณมากค่ะพวกเราขอบคุณมากค่ะ
ก็ดีใจดีใจมาก ค่ะ
ตอนแรกเราคิดไหมคะว่าเออการมาเจอกันของเรามันจะทำให้แฟนๆตื่นเต้นแล้วก็แบบว่า support รอดูอะไรกันขนาด
พูดเร็ว <laughs> ก็จริงๆ หนูก็ไม่ได้คาดหวังไว้แต่หนูแค่ดีใจอย่างน้อยได้ร่วมงานกับพี่ก้าอะไรเงี้ยกับคนที่เราอยากร่วมงานด้วยแค่นี้ก็ happy แล้ว
มันสบายใจแล้วค่ะแบบว่าเขาก็แบบผ่านการแสดงมาเยอะเนาะแล้วแบบพอเราอยู่ด้วยกันมันก็มีเคมีอะไรใหม่ๆแล้วก็มี
ใช่ magic moment
อะไรอะ
เน็ตเนอะ
นี่
magic moment <laughs> มี magic moment อะไรใหม่ๆที่บางทีเรารู้สึกว่ามันก็เกินบทไปเยอะมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะก็ให้ฝาก
ก็ให้ฝากเลยแล้วกันค่ะ
บีบมือกันตลอดเวลา
เออทำไมเธอบีบมือกันตลอดเวลา
เหมือนเธอจะมารับมงอ๋อหนาวหนาว
เออ <laughs> หนา
ค่ะฝากเลยเนาะ
อาฝากกาฝากอะเย็นๆนะ
ค่ะก็ฝากเรื่องรับแล้วออกแบบด้วยค่ะ Love Design ก็จะ on วันพรุ่งนี้ก็คือ 2 ตุลา
2 ตุลาค่ะ
ค่ะ4 ทุ่มครึ่งแล้วก็uncut version ที่ WeTV ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูได้ทางไหนคะ
ดูได้ทางช่อง 3 ค่ะแล้วก็
ช่อง 3
WeTV ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
แต่หนาวจริง
หนาวมากลมเย็น
โอ้
สบาย
เสิร์ฟ
ดีขึ้นแล้วกินยาทำ
เพราะเดี๋ยวเย็นต้องไปแล้วต้องอยู่
ลม
เก้าจุดเก้า
พัดปึ้ง
แต่ขอถ่ายรูปกิน
แต่แม่งแสงสวยพี่ดู teaser แสงสวย
ไม่คุณสวยอยู่ไหนมันก็เลยดึงแสง
ไทยอินเก่งมากแม่
เธอก็ฉีดยายายก้าวแขนบวมแล้วจ้ะตอนเนี้ย
แต่ ไม่ แต่อยากก้าวมันสวยแต่อยากก้าว
ยายก้าว นั่ง
แต่เย่มันเหมาะมันเหมาะมากอ่ะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะก้าวสองคนมาทางนี้บ้างลูกมา
เออมาทางนี้มาทางนี้เออใช่ใช่
แต่ถอยหลังให้พี่ก้าวถอยหลังให้อ่ะตรงนี้ค่ะคู่กัน
อ่าประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ แล้วกล้องพี่นะกล้องนี้ก่อนนะคะโอเคหนึ่งสองสาม
อ่ะตรงนี้ก่อนจ้ะ
อุ้ยหนาว พี่ขอแนวตั้งนิดนึงนะคะหนึ่งสองสามแหมเธอ love love กันบ้างสิ love
เออเออเออ เออ
กล้องพี่หนุ่มนะ
อ่ะก้าวเจ๊เขาไม่หนุ่มหน่อยลูกหนึ่งสองสาม love love ค่ะลูก
มันจะฮอปนะ
เออเออ เออ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่ง
ไหนไม่เอ่ยเรียบร้อยเนาะ
คนสวยค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
สาวๆเสร็จแล้วตรงกลางลูกตรงกลางนะตรงกลางยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
เคยแบบว่า
เออ
เอ้ย หมาเด็กมันร้ายนะ
หมาเด็กมันร้ายจริงๆหมาเด็กมันร้ายเอ
หมาเด็กมันร้าย
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางใช้หน้าที่
หมาเด็กมันร้าย
กล้องนี้นะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ก่อนฝั่งนี้ค่ะ ขอแก้มชิดค่ะ
ไอ้แก้มชี
แก้มชิดค่ะ
เกลียดกัน service
เดี๋ยวขอฝั่งนี้ต่อหน่อยนะคะ
แล้วสองสาวมองกล้องตรงกลางนะลูก
หูแมวค่ะหูแมว
ถูแมว
หูแมวหูแมว
โอ้คนอะไร
โอเคหมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเป็นน้องเก้าสามเดี่ยวนะคะ
หมดแล้ว
ไม่รู้